ข้อ 27 นะครับ ถ้าน้ำหนักของนักเรียนชั้นอนุบาลในโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีการแจกแจงปกติ โดยมีค่ามาตรฐานเนี่ยเป็น 3 เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน พี่พูดผิดนะครับ ค่ามัธยฐานเป็น 3 เท่าของส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานนะครับ และ 55.57% ของนักเรียนกลุ่มนี้มีน้ำหนักน้อยกว่า 15.7 กิโลกรัม แล้ว เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนกลุ่มนี้ที่มีน้ำหนักอยู่ระหว่าง 13 กิโลกรัมถึง 18 กิโลกรัมเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ แล้วเขาก็ให้ตารางแสดงพื้นที่ใต้โค้งปกติมาตรฐานที่อยู่ระหว่าง 0 ถึง z มาให้นะครับ ก็เป็นดังนี้นะครับ แล้วเขาก็ให้ choice มา choice ที่ 1 30.51% choice ที่ 2 33.73% choice ที่ 3 38.12% และ choice ที่ 4 41.34% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถิติอีกแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีค่ามาตรฐานเข้ามาเกี่ยวข้อง จำได้ไหมว่าค่ามาตรฐานคืออะไรครับน้องๆ มันคือ z นั่นเอง นะครับ สูตรมันก็คือ อยากรู้ว่าค่ามาตรฐานของข้อมูลตัวไหนเนี่ย ก็เอาข้อมูลตัวนั้นมาลบด้วย x bar แล้วหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเอง ก็แค่นี้เอง อันนี้ก็คือค่ามาตรฐานนะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยก็มีสูตรก็คือ มันมี2สูตรนะครับ สูตรนี้กับอีกสูตรหนึ่งก็คือซิกมาของ xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน n ทีนี้น้องๆก็จำสูตรนี้ไว้นะครับ แล้วเรามาทำโจทย์กัน ก็เขาบอกว่ามีการแจกแจงแบบปกติใช่ไหมครับ ประโยคตรงนี้เนี่ยเป็นประโยคที่สำคัญที่สุดของข้อนี้เลย น้องๆอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ต้องจำไว้นะว่าพอเขาบอกว่ามีการแจกแจงแบบปกติเนี่ยจำไว้เลยว่าการแจกแจงแบบปกติก็คือกราฟมันจะเป็นลักษณะนี้นั่นเอง ก็คือ ข้อมูลเนี่ยมันจะไม่เอียงทางด้านไหนด้านหนึ่งนะครับ จะอยู่แบบตรงกลางก็คือคนที่ได้คะแนนกลางๆเนี่ยจะมีเยอะนะครับ แล้วคนที่ได้เยอะๆเนี่ยก็จะมีน้อย คนที่ได้น้อยๆก็จะมีน้อยนั่นเอง ส่วนใหญ่เขาจะมีมาออกันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะได้ว่า x bar เนี่ยมีค่าเท่ากับมัธยฐาน แล้วก็มีค่าเท่ากับฐานนิยมด้วย นะครับ จะเท่ากันหมดเลยทั้ง3ตัว อันนี้ก็คือสมบัติของการแจกแจงแบบปกตินั่นเอง จะเท่ากันหมดเลยนะครับ ทีนี้ โจทย์เข้ามาบอกว่ามัธยฐานเนี่ย เป็น3เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใช่ไหมครับ ก็คือ3เท่าของ SD นั่นเอง ดังนั้น มันก็จะได้ว่า x bar ซึ่งมันเท่ากับมัธยฐาน เท่ากับฐานนิยมเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ3เท่าของ SD นั่นเองนะครับ แล้วก็พอเราเอาข้อมูลมาใช้ หมดยังไม่หมดเขายังให้มาอีกว่า 55.57% เนี่ย ของนักเรียนกลุ่มนี้เนี่ยมีน้ำหนักน้อยกว่า 15.7 ใช่ไหมครับ แสดงว่าอะไร 55.57% น้องๆก็ต้องไปดูที่ตารางนะครับ ซึ่งมันจะตรงกับข้อไหนครับ ก็จะตรงกับ Z ที่ 0.14 นั่นเอง แสดงว่าโจทย์มันผิดนะครับน้องๆตรงนี้ต้องเขียนว่า 5.57 นะครับ โจทย์มันเขียนผิดต้องเป็น 5.57 เราก็จะได้ว่า z ที่ 0.14 เนี่ย จะมีพื้นที่ก็คือ area เนี่ยเท่ากับ 5.57% ดังนั้น เราก็ต้องไปแทนค่า z ดูนะครับ z เท่ากับ 0.14 ก็คือ ข้อมูลตัวที่เท่าไหร่ครับก็คือเขาบอกว่าน้อยกว่า 15.7 ใช่ไหมแล้วก็มาลบด้วย x bar แล้วก็หารด้วย sd นั่นเอง จะเท่ากับ 0.14 แต่ว่า x bar เนี่ยมันคือเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้พี่เขียนแล้วมันคือ3เท่าของ sd นั่นเอง แล้วก็หารด้วย sd นะครับเท่ากับ 0.14 ทีนี้ก็ย้ายข้างไปนะครับก็จะเป็น 3.14 ของ sd เท่ากับ 15.7 จะได้ว่า sd เท่ากับ 5 นะครับ แล้วพอได้ sd เท่ากับ 5 ก็เลยได้ว่า x bar เท่ากับ 15 นั่นเองนะครับเพราะมันเป็น 3 เท่า ทีนี้ พอเราได้ทั้ง x bar ทั้ง sd แล้วใช่ไหมครับเราก็มาดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนกลุ่มนี้ใช่ไหมครับ ที่มี น้ำหนัก ระหว่าง 13 ถึง 18 นั่นเอง ใช่ไหมครับ น้องๆก็ต้องไปหามา ว่า10นักเรียนเนี่ยที่หนักถึง13มีกี่คนและหนักถึง18มีกี่คนนะครับแล้วก็เอามาลบกัน ก็มาดูก่อนถ้าให้ x เท่ากับ13กิโลกรัมนะครับ ก็จะได้ว่า z คือเท่าไหร่13ลบ15ส่วน5นะครับ ก็คือลบ 0.4 นั่นเอง z ที่ลบ 0.4 คือเท่าไหร่ครับน้องๆก็มาดูที่ตาราง ก็คือ 15.54% นะครับ เรามาดู x เท่ากับ18กิโลกรัม จะได้ว่า z เท่ากับ18ลบ15ส่วน5นะครับ ก็คือ 0.6 ซึ่ง 0.6 คือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ก็มาดู 0.6 คือ 22.58% ทีนี้เราลองมาวาดกราฟดูนะครับ กราฟเนี่ยเป็นการแจกแจงแบบปกติใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็นแนวนี้ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นตรงกลางน้องน่าจะรู้แล้วว่าตรงกลางเนี่ย z คือเท่ากับ0ถ้าฝั่งขวา z ก็จะเป็นบวกฝั่งซ้าย z ก็จะเป็นลบนะครับ ฝั่งขวา z เป็นบวกก็คือตรงนี้ เมื่อกี้เนี่ย z เท่ากับ 0.6 ใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่าตรงนี้เนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมด 22.58% แล้วเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ z เท่ากับ0ลบ 0.4 ใช่ไหมครับ ก็เลยได้ว่า ตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมด 15.54% ซึ่งตรงนี้คือหนัก 18 นั่นเองนะครับและตรงนี้หนัก 13 แต่เขาถามว่าเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมดที่อยู่ระหว่าง 13 กับ 18 ใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ต้องเอามารวมกัน นี่เราต้องหา ที่พี่วงไว้หมดเลยนะครับ ก็คือเอามารวมกันนั่นเองก็คือ 15.54 บวกกับ 22.58 นั่นเอง มันก็จะได้เป็น 38.12% นะครับ มีช้อยไหมเอ่ย 38.12% ก็มีนะครับก็คือข้อ3นั่นเอง ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับน้องๆเวลาเจอโจทย์เรื่องค่ามาตรฐานเนี่ยจำไว้เลยนะครับว่ามันไม่ยากน้องๆก็ต้องดูให้เป็น ดูตารางให้เป็นก่อนก็คือ ข้างบนเนี่ยมันคือ z นะครับ z น้องๆก็ต้องไปหามาก่อนโดยการใช้สูตรอะไรนะ ข้อมูลตัวนั้นลบ x bar หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ แล้วพอเอามาได้ค่า z มาปุ๊บก็เอามาเทียบกับตาราง ก็จะได้พื้นที่มานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเอาไปคูณ100มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็คือตรงนี้เอาไปคูณ100ก็จะเป็น 5.17% อันนี้ก็จะเป็น 5.57% อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืม ตรงนี้สำคัญนะครับ ฝั่งขวาเนี่ย z จะเป็นบวก ฝั่งซ้าย z จะเป็นลบนะครับ ก็ต้องคิดดีๆ อย่าโดนมันหลอกนะว่าแบบมาอยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วก็เอามาลบกันเฉยเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณ 7 นิดๆนะครับ ซึ่งมันก็ผิด ต้องรู้ด้วยว่ามันอยู่คนละฝั่งดังนั้นต้องเอามารวมกันนะครับ และคำพูดอีกคำหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคำว่าแจกแจงปกตินั่นเอง แจกแจงปกติก็คือ มันจะเป็น ข้อมูลที่ สวยงามมากนะครับ ก็คือมีทั้งส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานไม่ใช่ ต้องมี x bar มีมัธยฐาน แล้วก็มีฐานนิยมที่เท่ากันหมดเลยนะครับ ก็จบข้อ 27 นะครับ